สวัสดีค่ะทุกท่านหวาน episode นี้นะคะก็มีเรื่องของความแข็งแกร่งของ6อสูรเทพค่ะในนิยายต้นฉบับนะคะที่นำมาดัดแปลงเป็นบทละครเรื่องดาบพิฆาตกลางหิมะซึ่งส่วนใหญ่พวกเราก็จะได้เห็นผ่านหน้าจอกันแล้วนะคะสำหรับอสูรเทพนี้นะคะก็หวานก็จะพูดโดยการเรียงลำดับนะคะจากที่มีพลังน้อยสุดใน6อันดับนี้ไปจนถึงตัวที่มีพลังมากที่สุดนะคะเป็นอันดับที่1ค่ะซึ่งความแข็งแกร่งของอสูรเทพนี้นะคะมันก็ต้องอยู่ในตำนานน่าจะเหมือนกันในนิยายทุกๆเรื่องนะคะเพราะว่าผู้แต่งนิยายเขาก็ไปหยิบเอาจากตำนานนั่นแหละค่ะมาใช้นะคะเอาละค่ะอันดับ6นะคะที่เราได้เห็นผ่านหน้าจอกันมาแล้วนะคะก็คืออสูรเทพเป็นป่าไหลยักษ์ในตำนานจีนค่ะหรือว่ากันถูนะคะกันถูเป็นบุตรของมังกรซึ่งในตำนานนะคะมังกรให้กำเนิดบุตร9บุตรที่ไม่ใช่มังกรค่ะ <laughs> หวานย้ำอีกทีนะคะคือเป็นบุตรของมังกรค่ะแต่ว่ามังกรในตำนานจะมีบุตรอยู่9บุตรที่ไม่ใช่มังกรนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกั้นถูนี่แหละค่ะซึ่งมีลักษณะคล้ายเต่านะคะในตำนานเล่าไว้ว่าด้วยความถือว่ามีพลังมากนะคะจึงมักจะไปก่อความวุ่นวาย ในใต้หล้าในยุทธภพค่ะต่อมาเลยถูกต้าอี้ปราบนะคะจากนั้นกั้นถูก็ช่วยจัดการอุทกภัยให้กับต้าอี้ด้วยค่ะก็หลังจากที่อุทกภัยสิ้นสุดลงแล้วนะคะต้าอี้เนี่ยท่านก็กลัวว่ากั้นถูเนี่ยจะไม่ซื่อสัตย์ค่ะจึงได้วางแผ่นศิลานะคะ ทับไว้บนหลังของมันอีกทีหนึ่งนะคะชื่อเก๋ๆของกั้นถูในเรื่องของดาบพิฆาตกลางหิมะก็คืออสูรเทพติงไห่ค่ะ ในเรื่องนะคะมันก็จะซ่อนตัวอยู่ในทะเลสาบซุนเซินก็มีเฉพาะหวังฉู่ถงเท่านั้นที่สามารถสื่อสารกับมันได้นะคะอสูรเทพติ้งไห่นี่นะคะมักจะพาหวังฉู่ถงท่องเที่ยวไป บนทะเลสาบซุนเซินนั่นแหละค่ะอยู่บ่อยๆนะคะความแข็งแกร่งนะคะเป็นลำดับที่5ก็คือแพนด้านั่นเองค่ะของแม่นางเฮ้อนะคะก็มีลักษณะเป็นเหมือนแมวตัวยักษ์นะคะสีดำสลับขาวขนาดใหญ่บึ้มค่ะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในซีซูนะคะแล้วก็ถูกนำมาที่เป่ยเหลียงค่ะไม่เพียงแต่เป็นพาหนะได้นะคะยังสามารถเลี้ยงเพื่อฆ่าศัตรูได้ด้วยก็โปรดอย่ามองว่ามันเป็นแพนด้าใสๆน่ารักน่ารักนะคะเพราะหากมันโกรธขึ้นมาเนี่ยมันจะดูร้ายผิดปกติค่ะพลังการต่อสู้เทียบได้กับยอดฝีมือในยุทธภพเลยนะคะแม้แต่เสือโคร่งในตำนานนะคะที่ครองอันดับหนึ่งอยู่บนเขาชิงเฉิงก็ยังถูกมันกัดจนตายมาแล้วนะคะก็ในเรื่องดาบพิฆาตกลางหิมะนั่นก็คือที่เสือ เสือพลาดเพราะว่าท้องอยู่นะคะก็เลยไม่รอดค่ะหากเป็นช่วงปกติแล้วนะคะแพนด้านี่จะแพ้เสือนะคะแล้วตอนแพนด้าโกรธพวกเราจะเห็นกันแล้วว่าไอสังหารจะสูงมากเลยค่ะแม้แต่เจ้าข่ายนะคะที่เห็นก็ยังต้องถอยเลยนะคะ ต่อมาค่ะอสูรเทพนะคะแข็งแกร่งเป็นอันดับ4ที่มีในเรื่องของ ดาบพิฆาตกลางหิมะก็คือเสือโคร่งค่ะหรือว่าหูขุยนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นอสูรศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนเขาชิงเฉิงมาหลายร้อยปีแล้วค่ะซึ่งในวัยเยาว์ก็จะมี4ขานะคะแต่ว่าพอโตเต็มที่แล้วจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดค่ะที่มี6ขาแล้วก็ลำตัวยังเป็นเกราะหลินที่แข็งแกร่งหาที่เปรียบมิได้นะคะเมื่อมันโกรธเนี่ยจะเปลี่ยนทั้งล่างเลยค่ะเปลี่ยนทั้งล่างเป็นสีแดงเพลิงทั้งตัวเลยนะคะดุร้ายผิดปกติค่ะ ต่อมานะคะอสูรเทพแข็งแกร่งอันดับที่3คือเสือดำ หรือเราจะได้ยินเรียกกันว่าพยัคฆ์ทมิฬนะคะหรือว่าพยัคฆ์ดำเนี่ยคือเสือดำเนี่ยแหละค่ะความแข็งแกร่งไม่ด้อยไปกว่ายอดฝีมือระดับหนึ่งในยุทธภพนะคะซึ่งในเรื่องเนี่ยก็คือมันมีตำนานมาด้วยนะคะมาเกี่ยวข้องกับฉีเฟิงเหนียนก็คือหลังจากที่ฉีเฟิงเหนียนกลับชาติมาเกิดเนี่ยพยัคฆ์ดำเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่แท่นประหารมารค่ะนี้ต่อมาเนี่ยฉีหลงเซียงนะคะน้องชายของฉีเฟิงเหนียนก็ไปเป็นศิษย์ของเจ้าซืออี้ที่เขาหลงหูแล้วการที่เขาจะลงเขาได้อาจารย์ก็บอกว่าต้องไปจัดการปราบตัวนี้ให้ได้นะคะพยัคฆ์ทมิฬหรือพยัคฆ์ดำเนี่ยให้ได้เขาก็เลยไปสู้ค่ะแอบไปสู้อย่างลับๆนะคะแล้วก็ชนะด้วยนะคะก็เลยได้มันมาเป็นพาหนะค่ะหลังจากนั้นนะคะฉีหลงเซียงก็ลงจากภูเขาด้วยกันกับพยัคฆ์ทมิฬนี่แหละนะคะพยัคฆ์ดำเสือดำเนี่ยเพื่อกลับไปยังเป่ยเหลียงค่ะแล้วก็ในศึกนะคะระหว่างเป่ยเหลียงกับเป่ยหมางเนี่ย ฉีหลงเซียงก็นั่งพยัคฆ์ทมิฬนี่แหละนะคะบัญชาการทัพช้างมังกรค่ะรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับกองทัพเป่ยเหลียงนะคะ ต่อมาค่ะอสูรเทพแข็งแกร่งอันดับ3ก็คือกิเลนนะคะกิเลนเป็นอสูรเทพในตำนานที่มีภาพลักษณ์ซับซ้อนค่ะในสมัยโบราณนะคะเขาก็จะถือกันว่าก็มีมังกรกิเลนหงส์แล้วก็เต่านะคะที่เรียกกันว่าเป็นสี่วิญญาณแห่งสวรรค์ก็คือเห็นได้ชัดว่าสถานะของกิเลนก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ามังกรแล้วก็หงส์ที่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจอีกด้วยนะคะสำหรับมังกรและหงส์ทีนี้ในเรื่องดาบพิฆาตกลางหิมะเนี่ยในนิยายต้นฉบับกิเลนไม่ได้ปรากฏออกมาในเรื่องค่ะแต่ว่าเราจะได้ยินนะคะ คนอ่านก็จะอ่านแล้วจะเห็นว่ามันเป็นคำพูดบอกเล่าของตัวละครในนิยายที่เขาเล่าสู่กันฟังว่ามีสำนักคุณธรรมแห่งเป่ยหมางมีผู้อาวุโสคนหนึ่งนะคะได้รับฉายาว่าปรมาจารย์กิเลนเพราะว่าเขาเคยใช้วิชาเทพเซียนปราบอสูรเทพตัวหนึ่งซึ่งอสูรเทพตัวนั้นก็คือกิเลนนั่นเองค่ะก็มีแค่คนนะคะพูดถึงเท่านั้นแต่ว่าไม่ได้ปรากฏตัวออกมาจริงๆในนิยายต้นฉบับนะคะ ต่อมาค่ะอสูรเทพนะคะแข็งแกร่งอันดับที่1เลยก็คือมังกรค่ะหรือต้องเป็นมังกรตัวจริงนะคะไม่ใช่ไอมังกรต้องเป็นมังกรตัวจริง อันนี้ค่ะจะเป็นเพดานของพลังการต่อสู้ขั้นสูงสุดเลยนะคะของอสูรเทพศักดิ์สิทธิ์ได้รับการยอมรับทั่วใต้หล้าค่ะก็ในนิยายนะคะมังกรตัวจริงอสูรศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็มีทั้งผู้ก่อตั้งราชวงศ์หลี่หยางค่ะก็คือเจ้าหวงเฉานี่แหละนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เลี้ยงก็คือจักรพรรดินีแห่งเป่ยหมางค่ะเลี้ยงเอาไว้นะคะมังกรเหมือนเป็นการเสริมฮวงจุ้ยของตระกูลตัวเองไงเพราะฉะนั้นราชวงศ์ของหลี่หยางกับราชวงศ์ของเป่ยหมางนะคะเขาก็เลี้ยงไว้อสูรเทพที่เป็นมังกรตัวจริงเนี่ยซึ่งทั้งสองคนเนี่ยค่ะในเรื่องนะคะต้องการใช้อสูรมังกรฆ่าฉีเฟิงเหนียนพระเอกของพวกเราทั้งคู่เลยค่ะโดยทางด้านเจ้าหวงเฉาพวกเรารู้แล้วนะคะว่าเขา จะทำอย่างไรก็คือจะทำแบบสร้างนิมิตนะคะทีนี้หวานขอเสริมของทางจักรพรรดินีเป่ยหมางละกันเพราะว่ามันยังไม่ถึงนะคะก็คือนางต้องการใช้อสูรมังกรเนี่ยแทรกซึมลมปราณเข้าไปสังหารฉีเฟิงเหนียนค่ะแล้วนางนะคะก็ต้องการใช้บุกเข้ายึดราชวงศ์หลี่หยางด้วยนะคะในช่วงเลยกลางเรื่องของนิยายไปเนี่ยสงครามเย็นที่จักรพรรดินีเป่ยหมางจัดให้ทางเป่ยเหลียงก็คือมีเนี่ยแหละค่ะส่งอสูรมังกรมานะคะก็มีฉากที่ให้ฉีหลงเซียงค่ะน้องชายของพระเอกเนี่ยได้ทะลวงคือล่อเข้าไปนะคะผ่านทะลุทะลวงเข้าไปที่ขอบเขตนภาช้างแล้วก็ทำให้เกิดทันสวรรค์ขึ้นค่ะล่อเข้าไปที่สายฟ้านะคะซึ่งในนั้นเนี่ยฉีหลงเซียงก็ต้องรับสายฟ้าค่ะเตรียมไว้เยอะเลยนะคะเป็นกับดักเยอะมากค่ะประมาณ 7-8 สายฟ้านะคะฉีเฟิงเหนียนก็ไม่ลังเลที่จะเข้าไปต่อสู้กับภัยสายฟ้าแทนน้องชายของเขาค่ะก็ในเวลาเดียวกันนั้นนะคะอสูรมังกรก็แอบมองอยู่เช่นกันก็ในขณะที่ฉีเฟิงเหนียนหมดแรงนะคะอสูรมังกรก็แปลงร่างกายเป็นมังกรสวรรค์แล้วก็เข้าไปโจมตีฉีเฟิงเหนียนทันทีค่ะแต่นะคะความแข็งแกร่งของจิตของฉีเฟิงเหนียนเนี่ยเขาก็จัดให้มังกรสวรรค์เนี่ยเข้าไปในความฝันที่เขาสร้างขึ้นค่ะแล้วก็ฆ่ามังกรสวรรค์ตายในความฝันของฉีเฟิงเหนียนนะคะจากนั้นค่ะเพื่อช่วยน้องชายของเขานะคะให้ผ่านเข้าขอบเขตแดนเทพปัตตภีได้นะคะฉีเฟิงเหนียนก็มอบเรียกว่าอะไรดีดราก้อนบอลนะคะหรือว่าไข่มุกมังกรให้กับน้องชายก็คือฉีหลงเซียงให้ไปเลยค่ะก็รักพี่รักน้องสุดๆนะคะสำหรับฉีเฟิงเหนียนและนี่ก็คืออสูรเทพทั้ง6นะคะก็เรียงตามความแข็งแกร่งจากน้อยมามากนะคะขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะรักษาสุขภาพกันดีๆนะคะแล้วก็อยากให้หวานทำคอนเทนต์อะไรก็ใส่มาในคอมเมนต์นะคะแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ